สวัสดีครับ มีคำถามถามว่าคนที่มีสองบุคลิกเนี่ยถือว่าเป็นโรคจิตหรือเปล่า แล้วมีอาการอย่างไร แล้วก็จะแก้ไขอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วคนที่มีสองบุคลิกนี่เป็นคำพูดทั่วๆไปที่คนใช้กัน แต่ในความเป็นจริงแล้วทางการแพทย์นี่เราจะถือว่าสองบุคลิกนี่ต้องมาดูดีๆนะครับ อาจจะเป็นโรคอารมณ์แปรปรวนแบบสองขั้วก็ได้ คือบางขั้วนี่มีความร่าเริงสุดขีด บางขั้วก็อาจจะเป็นอารมณ์ที่ซึมเศร้า ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นโรคทางจิตเวชแล้วมีความเป็นความเจ็บป่วยนะครับ การรักษาจะต้องพบกับจิตแพทย์แล้วก็รักษาด้วยการรับประทานยา ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเป็นกลุ่มซึ่งไม่ใช่โรคอารมณ์แปรปรวน แต่เป็นกลุ่มซึ่งมีปัญหาทางด้านบุคลิกภาพ ก็คือเอ่อเป็นคนซึ่งอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ บางช่วงก็อารมณ์ดี บางช่วงก็หงุดหงิด ชอบวีนชอบเหวี่ยงใส่คนอื่น พวกนี้ก็ถือว่าเป็นแค่ปัญหาบุคลิกภาพ แต่การรักษาคงต้องพบจิตแพทย์เพื่อทำจิตบำบัดเช่นเดียวกันครับ